สวัสดีครับมาพบกับ Jakree Channel เช่นเดิมเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะฮะลูกค้าใช้รุ่น ซี อาร์ ไฟว์ สองร้อย รุ่นหัวฉีดนะฮะ เจอปัญหายางรั่วมานะครับผม รั่วยังไงมาดู อ่านี่ครับเจอแผลแล้วนะครับผม อ่าไปโดนตัว น็อตหัวแฉกมานะครับเป็นน็อตเกลียวนะครับผมที่จริงอ่าถ้าโดนน็อตเกลียวแบบนี้ถ้า สามารถมีเวลาวิ่งไปหาที่ร้านได้อยู่นะครับเพราะว่ามันจะไม่รั่วเยอะนะฮะมันจะค่อยๆซึมออกนะครับ วิธีนะถ้ามัน โดนแทงแบบนี้นะครับใช้ไขควงหมุนเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ อากาศด้านในยางเนี่ยมันจะค่อยๆซึมออกมามันจะไม่รั่วทันทีนะฮะมันไม่เหมือนตะปูตำนะฮะถ้าเป็นตะปูเนี่ย มันซึมออกเร็วมากนะฮะแต่ถ้าเป็นน็อตเกลียวเนี่ยมันจะค่อยๆซึมออกนะฮะก็ พอมีเวลาที่จะขี่รถไปที่ร้านได้นะฮะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานผมไม่ได้เติมลมนะอ่ามันยางก็ ยังมีอยู่นะสามารถขี่ได้อยู่นะครับผม อ่าทีนี้จะแก้ไขยังไงนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับลูกค้าไปหาซื้อตัวนี้นะฮะ เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะฮะเป็นตัวแทงหนอนนั่นเองนะครับผม นี่ก็ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเน้นใช้ราคาประมาณนี้นะฮะ เจ็ดสิบหรือว่าร้อยกว่าก็ได้มันจะคุณภาพดีหน่อยนะฮะถ้าเป็นแบบยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยมันใช้ได้ไม่ค่อยนานนะครับผมปะไปปุ๊บแล้วนะฮะใช้ได้อีก อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็ซึมอีกนะครับผมแต่ตัวเนี้ยมันจะใช้ได้นานหน่อยนะฮะอันนี้ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทก็ไปหา ซื้อติดรถไว้นะครับผมอ่าหนึ่งชุดก็จะมีตัว อ่าตัวยางแทงหนอนเนี่ยอยู่สามเส้นเลยนะฮะก็สามารถใช้ได้สามครั้งนะครับ ติดรถไว้ไม่ว่าใครจะใช้ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะฮะเอาง่ายก็คือเป็นยาง tubeless นะฮะใครที่ใช้รถที่ไม่มียางในนะฮะก็หาซื้อแบบนี้ไว้นะครับสำหรับชุดแผลที่จะใช้ชุดแทงหนอนได้ก็คือต้องเป็นแผลประมาณนี้นะครับนี่ แผลแผลโดนน็อตตะปู ตำนะฮะเป็นแผลไม่ค่อยใหญ่เนี่ยสามารถใช้ตัวแทงหนอนนี้ได้เลยนะฮะแต่ถ้ามันเป็นแผลใหญ่นะครับ อ่าเป็นเหล็กที่ใหญ่ยิ่งกว่านี้ก็จะใช้วิธีการ steam นะครับผมที่จริงถ้าเป็นน็อตแทงแบบนี้จะ steam ได้ไหมก็ steam ได้นะครับผมแต่ถามว่าเราทำเองเนี่ยมันจะทำยากนะครับมันต้องเข้าไปที่ร้านเพราะว่ามันต้องได้ถอดถอดล้อออกนะครับถอดล้อเพื่อจะงัดยางออกนะฮะเรางัดเองเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะมันยากมากนะฮะมันต้องใช้เครื่องงัดนะครับก็จะเสียค่าบริการฮะเขางัดยางใส่ยางให้อีกนะฮะเส้นละประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบอีกนะฮะมันก็ เสียค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าเป็นแผลประมาณนี้ก็ใช้ตัวแทงหนอนดีกว่าสามารถทำเองได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูวิธีทำไม่ยากเลยนะง่ายมากนะครับสามารถทำตามได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายทำได้หมดเลยนะฮะกรณีถ้าฉุกเฉินนะ แต่ที่สำคัญเราต้องมีที่เติมลมด้วยนะฮะถ้าเราปะไปปุ๊บแล้วนะครับไม่มีเติมลมก็ขี่ไม่ได้อยู่ดีนะฮะต้องมีที่เติมลมด้วยนะฮะก็ซื้อติดบ้านไว้สักอันหนึ่งนะฮะเป็นที่เติมลมแบบใช้ แรงนิดนึงนะฮะหรือว่าจะซื้อเป็นตู้ปั๊มลมเลยก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูวิธีกันเลยอ๋อเมื่อกี้อธิบายยังไม่จบ ถ้าเป็นแผลใหญ่ก็ใช้วิธีการ steam นะ steam จากด้านในมานะครับผมแต่ถ้าเป็นแผลบริเวณ ขอบยางแบบนี้หรือว่าแก้มยางเลย ไม่แนะนำให้ steam หรือแทงหนอนนะครับเพราะว่าถ้ามันแตกจากด้านข้างเนี่ยเสี่ยงที่เวลาใช้ไปแล้วมันยางมันจะระเบิดได้นะครับอันตรายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะถ้ามีแผลตรงข้างแบบนี้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนยางเส้นใหม่เลยนะครับมันใช้ได้ไม่นานแล้วนะฮะ เสี่ยงต่อชีวิตของเราด้วยนะฮะก็อย่าเอาชีวิตไปฝากไว้กับ แค่ราคายางเพียงไม่กี่บาทนะครับผม ก็เปลี่ยนซะนะฮะถ้ามันเป็นแผลด้านข้างนะฮะแต่ถ้ามันเป็นแบบ ตัวน็อตแทงแบบนี้ก็สามารถแทงหนอนได้ใช้ได้ยาวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้ได้ยาวอย่างผมก็ใช้รถยนต์ด้วยใช้มอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยเวลาถ้าโดนแบบ น็อตแบบนี้แทงนะฮะหรือตะปูแทงเนี่ยผมแทงหนอนแบบนี้ ใช้ได้ยาวๆจนแบบ ยางรถยนต์หมดนะครับก็ไปเปลี่ยน อ่าประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูวิธีกันเลยนะครับ อ่ะพอเราแกะอุปกรณ์ชุดเปล่ามาแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว แทงหนอนนะครับอันนี้เป็นตัวนำร่องนะครับเป็นตัวเกลียวนำร่องเพื่อขัดแผลให้มันเรียบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตัวหนอนนะครับเอาไว้ปะนะครับแล้วก็มีกาวนะครับ กาวตัวนี้จะเอาใช้เคลือบกับตัวหนอนนะครับ เพื่อช่วยในการ อุดรอยรั่วอะไรพวกนี้ด้วยได้ด้วยนะฮะตัวนี้นะครับก็ใช้รวมกันด้วยนะครับ หนึ่งชุดมีสามเส้นสามารถใช้ได้สามครั้งเลยนะฮะหรือรถใครมีสองแผลสามแผลก็ใช้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะฮะเดี๋ยวเราต้องขออนุญาต เอาไขควงหัวแฉกนะฮะหมุนตัวน็อตตัวนี้ออกก่อนนะ ถ้าใครเป็นแผลที่เป็นตะปูเนี่ยก็สามารถใช้คีมบีบดึงออกได้เลยนะครับผม มาเริ่มกันเลยนะฮะต้องขออนุญาตนะอันนี้ผมถือกล้องคนเดียวนะครับผม หมุนออกเลยนะครับ มันมีโอกาสนะที่เวลาเราเราขี่รถไปแล้วมันจะโดนแบบตะปูหรือว่า น็อตหัวแฉกแบบนี้นะครับมันร่วงหล่นตามถนนนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เขามีการทำทำทางทำถนนอะไรเยอะเนี่ยมันจะมีพวกน็อตพวกนี้ออกเยอะมาก พอเราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับลมมันก็จะค่อยๆเป่าออกมาอันนี้ถือว่า รูไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยลมมันออกมาไม่ค่อยแรงเลย ขั้นตอนต่อมานะฮะก็จะใช้ตัวนำร่องนะครับเป็นตัวเกลียวแบบนี้นะฮะแทงเข้าไปเลยนะไม่ต้องกลัวมันจะอะไรนะครับ หมุนเข้าไปก่อนนะมันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ใช่ไหมเกลียวหมุนขวานะครับหมุนขวาก็คือหมุนเข้าไปเรื่อยๆหมุนเข้าไปให้สุดเลยลึกๆเลยนะครับผม เสร็จแล้วนะครับพอหมุนเข้าไปสุดแล้วแบบนี้ใช่ไหมให้ดึงนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีร่องนิ้วสำหรับวางนิ้วนะครับดึง ดึงแบบนี้นะครับแล้วก็แทงไปอีก ดึงออกมา แทงเข้าไป ดึง นะฮะดึงเข้าออกประมาณสักสิบครั้งก็ได้นะครับ วิธีนี้คือมันจะทำให้แผลของรอยรั่วเนี่ยมันเสมอกันนะผิวมันเรียบนะครับเวลาถ้าเราแทงตัวหนอนไปแล้วมันจะได้ไปอุดรอยรั่วได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำจนแบบแทงเป็นสามารถเข้าได้ง่ายออกได้ง่ายแบบนี้นะครับ เข้าง่ายออกง่ายอย่างนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณสิบครั้งก็ได้ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งทำไมเราถึงใช้ตัวนี้แทงไปเพราะเดี๋ยวถ้าเราใช้ตัว เหล็กตัวนี้นะครับ สอดตัวแทงหนอนไปแล้วมันจะได้ใส่ไปได้ง่ายด้วยนะถ้าเราไม่นำร่องก่อนมันจะใส่ได้ยากนะครับ ทำแบบนี้ประมาณสิบรอบนะครับ ตอนนี้ง่ายแล้วนะครับ เข้าออกเข้าออกง่ายแล้วนะครับ อ่ะ พอได้แล้วนะครับผมนี่แผลก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาเหล็กตัวนี้มานะครับเป็นเหล็ก เป็นเหล็กที่สำสำหรับใส่ตัวแทงหนอนนะ สำหรับใส่ตัวหนอนนะครับขออนุญาตพูดผิดนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวหนอนออกมานะครับ อย่านะออกยากนิดนึง ถ้าตัวหนอนที่มันมีราคาขึ้นมาหน่อยเนี่ยมันจะเหนียวนะครับ เหนียวนิดนึงนะครับแต่มันก็มีข้อดีก็คือถ้าเหนียวเหนียวแบบเนี้ย มันจะสามารถใช้ได้นานนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวหนอนราคาถูกประมาณยี่สิบบาทเนี่ย มันจะไม่เหนียวแบบนี้นะครับ ก่อนใส่นะเห็นสังเกตนะครับตัวปากของมันเนี่ยมันจะแบนใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็บีบตัวปลาย ตัวหนอนเนี่ยให้มันแบนนิดนึงมันจะได้ใส่ได้ง่ายนะครับ ขออภัยนะวันนี้ตากล้องผมไม่มานะครับผม คนเดียวนะอาจจะยุ่งยากนิดหนึ่งฮะก็ให้เราบีบปลายแบบนี้ใช่ไหมฮะ อ่าบีบไปให้มันแบนๆนิดนึงนะครับแล้วก็ สอดเข้าไป ถ้ามันโผล่ไปหัวไปนิดนึงแล้วเราก็ใช้ นิ้วหรือว่าคีมดึงก็ได้นะครับ ถ้าทำสองมือเนี่ยมันจะง่ายนะครับผม ก็ถ้าวิธีนี้ก็พยายามทำแบบใช้สองมือนะครับเดี๋ยวขออนุญาต อ่า ข้ามไปอีกช่วงแล้วกันนะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ถ้าเราทำสองมือนะมันจะง่ายนะครับ นี่ ใส่เข้ามาก็เป็นลักษณะนี้เลยนะก็จัด ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้กาวตัวนี้นะครับ หลอดสีเหลืองนะครับราดตัวหนอนทั่วบริเวณตัวหนอนหมดเลยนะครับผมเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการอุดรอยรั่วนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝานะฮะตัวฝามันก็จะมีตัวหัวล็อกอยู่นะ เปิดมาปุ๊บมันก็จะมีตัวปิดอยู่ นะครับ ก็ใช้ฝาของมันนี่แหละในการเปิดนะครับ สังเกตหัวฝามันจะมีตัว แหลมๆอยู่นะครับก็กลับฝาแทงหัวเข้าไปเลย นะนี่นะครับก็ให้มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ใช่ไหม แทงกดลงไปนิดนึงนะครับ อ่ะก็จะเป็น รูออกมาเลยนะครับผม ยัดวางไว้ก่อนนะครับเราก็จะใช้ น้ำยาตัวนี้นะกาวนะครับชโลมไปทั่วบริเวณของตัวหนอนเลยนะครับ มันก็จะช่วยในการยึดเกาะนะครับผม แต่บางครั้งผมก็ไม่ใช้นะตัวกาวเนี่ยเพราะว่า ใช้ได้เฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะครับผมพอครั้งที่สองเนี่ยจะมาใช้มันแห้งไปหมดเลยนะฮะทั้งที่ปิดฝาไปแล้วนะครับ ผมก็จะใช้เฉพาะแค่ตัวหนอนเพียวๆเลยนะฮะแทงไปเลยมันก็อุดอยู่เหมือนกันนะฮะอุดได้นานเหมือนกัน อ่าทีนี้เราชโลมตัว น้ำยาหรือว่ากาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แทงลงไปเลยนะฮะแทงรูลงไปเลย อ่าขั้นตอนนี้ก็จะออกแรงนิดนึงนะครับผมใช้แรงนิดนึงไม่ต้องกลัวมันแบบจะพังหรือจะเสียอะไรนะครับใช้แรงดันกดลงไปเลยนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ใช้แรงนิดนึงใช้สองมือเลยก็ได้นะครับผมแต่ถ้าผู้ชายก็มือเดียวน่าจะเอาอยู่นะครับก็ค่อยๆกดลงไปนะอย่าอย่ากดครั้งเดียวนะถ้ามันกดครั้งเดียวเนี่ยอาจจะใช้แรงเยอะนะครับก็ค่อยๆกดไปกดปล่อยกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้เดี๋ยวมันจะเข้าเองนะครับ ผมก็จะกดปล่อยกดปล่อยแบบนี้นะ นะครับตอนนี้ผมก็แทง เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้สองมือเลยนะ ใช้แรงนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้ต้องใช้แรงนะครับผมแต่ยังไงมันก็ใส่ได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ให้มันเหลือ เลยออกมาจากยางเนี่ยนิดนึงนะครับนี่ เหลือเดยสองข้างเนี่ยให้มันเลยยางมานิดนึง พอเสร็จแล้วนะครับก็ ให้ดึงออกทันทีเลยนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับผมจะดึงออกเร็วๆเลยนะ อย่าทำช้านะครับหนึ่งสองสาม นี่ เรียบร้อยครับ นี่ลักษณะของการ แทงหนอนนะครับผม สำหรับยางทูบเลสที่ไม่มียางในนะครับจะใช้วิธีการ ปะยางวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีที่ใช้กันเยอะนะครับแล้วก็ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้อีกสักระยะเดี๋ยวยางใกล้หมดแล้วนะฮะดู ยางตอนนี้ก็เริ่มหมดอายุแล้วนะดู ตัวร่องยางก็แตกลายงาแล้วนะครับรวมถึงด้านข้างก็แตกลายงาแล้วนะครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์นี่สองสามปีก็เริ่มแข็งแล้วแล้วก็ คุณภาพในการยึดเกาะถนนมันก็ลดน้อยลงแล้วนะก็แนะนำให้เปลี่ยนนะฮะเส้นนี้ เดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวดอกยางมันหมดก็จะเนื้อยางก็จะบางนะครับ พอบางปุ๊บนะฮะเดี๋ยวตัวแทงหนอนมันก็จะ เริ่มจะเอาไม่อยู่นะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนยางเลยนะครับถ้ามันรั่วอีกครั้งหนึ่งนะถ้ามันรั่วจากจุดแทงหนอนตรงเนี้ยก็แนะนำให้เปลี่ยนยางใหม่เลยนะครับเพราะยางมันเริ่มหมดอายุแล้วนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้มัน แห้งไว้สักพักหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้นะครับปล่อยให้มันแห้งสักครั้งหนึ่งสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอถ้ามันแห้งแล้วปุ๊บนะครับเราก็ใช้กรรไกรนะฮะหรือว่าคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ตัดออกเลยนะครับผม ตัดจนเหลือแต่ตอนะครับผมแต่อย่าตัดลึกเกินไปนะครับ ขออนุญาตตัดประมาณนี้นะครับ ตัดไปปุ๊บเดี๋ยวถ้าเรารถไปวิ่งบนถนนนะครับมันก็จะถูกกดทับไปเรื่อยๆนะครับจนมันแบนราบไปกับตัวยางเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ แทงหนอนนะครับผม
ก็มาทดสอบให้ลูกค้าดูเลยนะครับ ตอนนี้เราเติมลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหลังเติมอยู่ สามสิบห้า ด้านหน้า สามสิบสอง นะครับสำหรับรุ่น ซี อาร์ ไฟว์ นะครับ ก็ นี่ นำฟองน้ำนะครับผมซันไลต์อะไรก็ได้นะฮะมาทดสอบว่ามันยังซึมอยู่หรือไม่นะครับผม อ่ะก็เอา ฟองน้ำในชโลมลงไปเลยนะสังเกตมันไม่มี อ่าตัวอากาศอะไรมันโผล่มาแล้วนะครับผมไม่ซึมแล้วนะครับ อ่าโอเค อันนี้ถือว่า ผ่านนะครับผมถ้าแทงไปแล้วนะครับ เติมลมเรียบร้อยแล้วมันยังมีอากาศอะไรออกมาอยู่นะครับ อ่า แปลว่ามันยังซึมอยู่ก็ ใช้ตัวแทงหนอนแทงซ้ำเข้าไปนะฮะแทงตัวเก่าเนี่ยทิ้งไปเลยนะครับผมแทงเข้าไปด้านในนะมันไม่สามารถดึงออกมาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ทำซ้ำนะครับผมแต่ส่วนใหญ่มันไม่ได้ไม่ได้ทำซ้ำนะครับ รอบแรกก็คือจบเลยนะนี่
ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่ใช้รถนะครับที่ไม่มียางในเป็นยาง tubeless นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับเวลาถ้า ยางรั่วนะครับก็ใช้วิธีการแทงหนอนแบบนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับเวลาผมอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตคลิปอะไรอีกรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ